สวัสดีค่ะทุกคน บอสกันตามาแล้วนะคะ สายธารไอยรารีสอร์ท อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้บอสกันตาพาทุกท่านมาเที่ยวชมที่สายธารไอยรารีสอร์ทเช่นเคยนะคะ รีสอร์ทของเรารับโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะคะ รัฐจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจ่ายเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ราคาพิเศษเลยช่วงนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นห้องนอนรวมคชานะคะ หนึ่งห้องพัก สิบ ท่าน ราคาคนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตรงนี้ยังไม่ได้ส่วนลดนะคะทุกคนค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ คุณจ่ายเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่พักรวมอาหาร สาม มื้อแล้วก็กิจกรรมล่องแพค่ะ กิจกรรมล่องแพมีเอ่อกิจกรรมล่องแพมีการล่องแพลอยคอสวนสนุกลอยน้ำในช่วงที่เราล่องแพไปด้วยค่ะทุกคนค่ะ ที่พักติดแอร์ทุกห้องเลยนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวกาญจนบุรีบอกเลยว่ามาไม่ถึงนะคะ ถ้าไม่ได้ล่องแพก็ถือว่ามาไม่ถึงสายธารไอยรารีสอร์ทมาไม่ถึงกาญจนบุรีแน่นอนนะคะ ดังนั้นนะคะบอสกันตาก็ชวนทุกคนมาเที่ยวด้วยกันที่สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ เห็นไหมคะว่าบรรยากาศการล่องแพสนุกมากๆเลยนะคะ มีล่องแพลอยคอแล้วก็มีสไลเดอร์มีโซฟาโบ๊ทให้กับทุกท่านได้มาเที่ยวกันแบบสนุกๆทั้งครอบครัวเลยค่ะ วันนี้นะคะบอสกันตาลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมเพจนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ชวนเพื่อนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ วันนี้บอสกันตาลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ